เอาเพราะเราจ้างค่าจ้างเราแพง
อันนี้อะไรเอ่ย
ต้มขม
ต้มขม ต้มขม อย่างละ
สองเหรอ
สอง
ฝั่งนู้นอีกสองเอาฝั่งนู้นเอาไว้ฝั่งนู้นพี่ส่งไปให้
จะไปนานแล้วอ่ะ
มันกินยังไงอ่ะ
ปลาเป็นแค่แค่
มันยำเหรอ มันเป็นยำเหรอ
ไม่ได้ยำนะบัง
เอาฟรีวางไว้หน้าฟรีเลยนะ เฮ้ โหเต็มเลย
ไปได้ไหม
อันนี้สเต็กสันใน
อืมอันนี้ไม่ใช่ อันนี้พลอะไรที่ฟรีสั่ง
เอ่อโพนยางคำ
พลยังคำสเต็ก
เนื้อโคขุนโพนยางคำ ตรงนี้ทีเด็ดเลยใช่ไหมฟรี อร่อย
อันนี้เหรอ
เอา
เป้ลองกินบ้างดิ
คนยังคำเธอมาให้
ยำ
พี่กินเลย
โอ้ผมครับ
ไข่ไงจะไข่ไง
อืม
น้องทานอะไรลูก
อืม
เอาคนอ่ะ
โอ้ปาดสวยเว้ย เอาชิมหน่อย
อืม
โอ้ ถ้าพี่รู้เรื่องเนี่ยคือน้ำจิ้มพอหรือเปล่า
ลองกินเนื้อจริง
เนื้ออร่อยกว่าใช่ไหม
เนื้ออร่อยกว่า
น้องตายขานั่งดีๆแล้ว
ไม่สุกยัง
ถูกแล้ว
สุกแล้ว
อันนี้ของหนูฝั่งเนี้ยของหนูมาทางนี้แม่ เดี๋ยวทางเขา
ก็ถ่ายรวมๆก่อนแล้วค่อยชิมทีละอย่าง
อืม
ไม่งั้นไม่ทัน
อืม
ทำไมมันเละอย่างเงี้ย
สเต็กโคขุนโพนยางคำ บีฟ Wagyu เนาะ มันเป็นเนื้อ Wagyu ใช่ไหม ไม่ใช่
ตัวนี้ไม่ใช่ Wagyu อีกตัวหนึ่งที่สั่งมา
ควายยังไม่ได้เข้าเคาะเลยโอ้ย แพะไม่ใช่เหรอ
ลองชิม อันนี้สบายนางใช่ไหมครับน้าไก่
ไม่ใช่ควาย
สบายจ้า
เป็นยำเหรอ
อืม
ลวกสดๆ
สบายนางลูก
อืม
ยายมันมีแจ่วฮ้อน